สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีซ้อแอนโพสต์หวานหวานแบบนี้บอสบอยรุดคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง หวานมากน้ำตาลเรียกพี่พี่น้องก็คือว่าล่าสุดซ้อแอนอรดีแล้วก็โพสต์สรุปฮักบ่ว่าซั่นพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่าฮักครับว่าซั่นพี่น้องหวานแหววคักพี่น้องจ้าบอสบอยซ้อแอนพวกเฮาน่าฮักที่สุดเลยฮักนำแน่ว่าซั่น FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ฮักจ้าฮักเสมอบ่มีข้อแม้จ้าซ้อฮักคือกันล่ะเนาะซั่นโอ้ยหวานแหววคักเนาะพี่น้องตาฮักคักบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องซ้อแอนว่าสรุปฮักบ่บอสบอยบอกฮักครับ ความน่ารักของบอสบอยกับซ้อแอนเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ คู่รักพันล้าน คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี หล่อสวยมากค่ะ บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า AB น่ารักที่สุดจ้า บอกฮักกันนะฮักคักพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนฮักมากจ้าฮักด้วยจ้า น่ารักที่สุดเลย FC ก็ส่งหัวใจให้บอสบอยซ้อแอนรัวๆพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย สามีภรรยาแห่งชาติพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องบอสบอยกับซ้อแอนหวานมากค่ะบอสบอยซ้อแอนแม่นพี่น้องจ้าหวานคักน้ำตาลเรียกพี่เลยพี่น้องพวกเขาก็อันน่าฮักคักพี่น้องบอสบอยกับซ้อแอนให้ฮักนำแน่จ้าว่าซั่น FC ก็แซวเล่นเนาะพี่น้องบอสบอยหวานตลอดค่ะฮักนำแน่จ้า หวานเกินบอสบอยซ้อแอนน่ารักที่สุดเลยค่ะ พ่อเต้าแฝดแม่เต้าแฝดน่ารักที่สุดเลยมดขึ้นแล้วสันพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องจ้าพุ่นแล้ว AB น่ารักที่สุดเลย ให้ฮักนำแน่จ้าโอ้ยสันพี่น้องฮักจ้าฮักจ้าน่ารักที่สุดจ้า พ่อกับแม่น้องแฝดน่ารักที่สุดเลยมิมบอกฮักกันนะฮักคักพี่น้องฮักบอฮักครับ สามีภรรยาคู่นี้น่ารักที่สุด เติมความหวานให้กันตลอด แม่นพี่น้องจ้าน่าฮักคักบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องฮักนำแน่จ้า เป็นตาฮักหลายข่อยก็ฮักคือกันเด้อจ้าว่าซั่นพี่น้องน่าฮักคักบอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นเฮ็ดงานนั่นคนละที่แล้วนำนั่นก็เจอกันก็เป็นตาฮักพี่น้อง ชอบเขาหวานกันตลอดเลย สามีภรรยาคู่นี้คือน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องส่งน้ำตาลให้กันตลอดเลยบอสบอยกับซ้อแอนน่ารักที่สุดเลย ทางบ้านก็รักคุณสองคนค่ะฮักหลายแพงหลายจ้า FC ก็ฮักหลายแพงหลายบอสบอยซ้อแอนพี่น้อง FC เพิ่นหลายบ้าน AB น่าฮักที่สุดเลย ฮักด้วยคนจ้าว่าซั่นพี่น้องท่านนี้ก็ว่าหวานอีกแล้วค่ะพ่อเต้าแฝดแม่เต้าแฝดน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าก็ขอยินดีดีใจกับบอสบอยซ้อแอนพี่น้องเพิ่นมีความสุขกว่าเฮา FC ก็มีความสุขนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย